Sevastopol เป็นเมืองท่าที่ใหญ่เป็นอันดับ2ของยูเครนนะครับ ในช่วงที่ผ่านมาจะถูกวิกฤตในไครเมียเนี่ยกลบด้านของความเป็นเมืองพักตากอากาศ ซึ่งก่อนหน้านี้ Sevastopol นี่เป็นที่ที่คนมาพักผ่อนกันเยอะมากนะครับโดยเฉพาะจากประเทศที่ครั้งหนึ่งเคยเป็น ส่วนหนึ่งของอดีตสหภาพโซเวียตนะครับคนยูเครนก็มาที่นี่เยอะมากนะในแต่ละปีเนี่ยเพราะว่ามันเป็นเมืองที่อากาศดีนะครับถือว่าเป็นเมืองที่อากาศอุ่นที่สุดมั้ง
ใช่ ใช่เพราะอยู่ทางใต้สุดของยูเครน
ในยูเครนเลยนะ ใช่ไหมครับแล้วก็มีนักท่องเที่ยวจากรัสเซียเนี่ยมาที่นี่เยอะเหมือนกันนะครับที่นี่ประชากรส่วนใหญ่ก็เป็นคนเชื้อสายรัสเซียนะครับเพราะฉะนั้นรีบอ้าแขนรับเลยครับเมื่อรู้ว่าทางรัสเซียนั้นจะผนวก ไครเมียไปเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียครับ ที่นี่คนส่วนใหญ่ก็มีอาชีพเนี่ยเกี่ยวข้องกับเรื่องการท่องเที่ยวนะครับโรงแรมร้านอาหารนะครับ
แล้วก็เป็นทหาร
ก็เป็นทหารแน่นอนเพราะว่าเซวาสโตโพลนั้นเป็นที่ตั้งของกองบัญชาการของทัพเรือของยูเครนนะครับ
เป็นเมือง แล้วก็กองเรือทะเลดำของรัสเซีย
อ๋อนี่เรื่องสำคัญมาก Black Sea Fleet ของรัสเซียเนี่ยซึ่งใช้ Sevastopol เนี่ยเป็นที่ตั้งมาโอ้ยเกือบ200 ปีละนะครับ
ใช่
คือเป็นเมืองที่เปิดออกไปสู่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะครับไปสู่ตะวันออกกลางนะครับซึ่งเป็นจุดสำคัญที่ทำให้ทำไมรัสเซียจึงอยากที่จะมีอิทธิพล ในไครเมียมากขนาดนี้นะครับถ้ามองย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์ Sevastopol ก็เป็นเมืองที่มีความสำคัญอย่างมากทีเดียวคุณไกรรัก
พื้นที่แถบนี้ก็เป็น ผู้ปกครองนี่ส่วนมากจะเป็นท่านข่าน แล้วก็ พระราชินีเนี่ยยึดได้รัสเซียยึดได้ในสมัยพระนางเจ้า แคทเธอรีนมหาราช
ครับ
ยึดได้แล้วก็ ในปีเดียวกับที่ยึดได้ สั่งให้สร้างป้อมปราการทันทีแล้วก็นั่นก็ถือเป็นการถือกำเนิดของกองเรือทะเลดำ
อืม
กองเรือทะเลดำ ก็เท่ากับว่าปัจจุบันกองเรือทะเลดำก็มีอายุประมาณ200กว่าปี
ครับ
แล้วก็ ที่นี่ก็ผ่านศึกสงครามมาหลายครั้ง อย่างเช่นปี 1980 กว่านี้ก็มีสงครามไครเมีย ซึ่งเป็นการรบกันระหว่างรัสเซียกับตุรกี ไปไปมารัสเซียก็แพ้
ครับ มันเป็นสงครามที่ทำให้มีผู้เสียชีวิต 700,000 กว่าคนนะครับ
ใช่
เป็นสงครามที่ใหญ่มากเลยนะครับด้านหนึ่งก็มีอังกฤษฝรั่งเศสครับอาณาจักรออตโตมันในขณะนั้นนะครับอีกด้านหนึ่งคือมีรัสเซียเพราะช่วงนั้น
ใช่ใช่
รัสเซียกำลังขยายอิทธิพลนะครับประเทศอังกฤษฝรั่งเศสแล้วก็อาณาจักรออตโตมันเนี่ยก็กลัวมากครับก็พยายามที่จะร่วมกันที่จะสกัดกั้นอิทธิพลของรัสเซียสงครามมาเกิดขึ้นที่ไครเมีย เป็นสงครามที่ถือว่าเป็นสงครามสมัยใหม่ที่สื่อมวลชนเนี่ยรายงานเหมือนกับที่รายงานสดๆในสมัยนี้ก็ได้นะครับ
ใช่
ในยุคนั้นนะครับ เทคโนโลยีการสื่อสารสมัยใหม่นี้เกิดขึ้นแล้ว นั่นคือโทรเลขนะครับเพราะฉะนั้นนักข่าวซึ่งส่วนใหญ่มาจากประเทศอังกฤษและฝรั่งเศสเนี่ยก็ส่งนักข่าวไปรายงานการสู้รบที่ไครเมียเนี่ยกลับไปยังประเทศของตัวเอง โดยเฉพาะ นักข่าวจากหนังสือพิมพ์ในอังกฤษนะครับ
แล้วก็มีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งนะครับที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากจากสงครามไครเมียนั่นคือฟลอเรนซ์ไนติงเกลนางพยาบาลใจบุญ
นี่คนไทยก็รู้จักดี ครับ ถ้าเราจำกันได้นะตอนเรียนหนังสือแต่เด็กๆแล้วครับ
ใช่ใช่
ก็ต้องรู้จัก สาวคนนี้แหละครับก็เป็นนางพยาบาลจากอังกฤษนะครับเธอเห็นข่าวคราวเกี่ยวกับสงครามในไครเมียจากหนังสือพิมพ์อังกฤษแหละครับที่เป็นข่าวคราว
ก็อาสามาเป็นช่วยเหลือทหาร
ครับเป็นข่าวที่ผู้สื่อข่าวอังกฤษนี่ส่งกลับไปนะครับเธอเห็นแล้วเธอสะท้อนใจมากเลยเพราะว่าเธอเห็นความเจ็บปวดเห็นความสูญเสียของทหารอังกฤษและปัญหาใหญ่มากก็คือทหารอังกฤษ เสียชีวิตเนี่ย ส่วนใหญ่ไม่ใช่จากการสู้รบนะ
ใช่
จากอาการบาดเจ็บและจากโรคระบาด
เจ็บ การ ติดเชื้อต่างๆนานา
การติดเชื้อเพราะว่าไม่มีระบบการพยาบาลสมัยใหม่ในขณะนั้นนะครับ เธอก็เรียนทางด้านนี้โดยตรงนะครับเธอก็ไปพร้อมกับ พยาบาลอาสากลุ่มหนึ่งมาที่ไครเมียนี่แหละครับมาอยู่2 ปี แล้วเธอก็ใช้วิธีการรักษาพยาบาลสมัยใหม่นะครับเรื่องความสะอาดเรื่องสุขอนามัยนะครับ แล้วก็จัดระบบการบริหารโรงพยาบาลอย่างเป็นระบบเลยนะครับ เธอได้รับฉายาว่าเป็นสุภาพสตรีที่มากับดวงประทีป เพราะว่าเธอมักจะออกไปตรวจเยี่ยมทหารที่บาดเจ็บในยามค่ำคืนแล้วก็
โดยการถือตะเกียงไป
ถือตะเกียงไปด้วย Lady with the Lamp นะครับนี่คือสิ่งที่สื่อมวลชนอังกฤษเรียกเธอ แต่ว่าน่าสนใจมากผมได้ไปอ่านการวิเคราะห์ในช่วงที่มีการระลึกถึงวีรกรรมของเธอนะเมื่อ 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ก็บอกว่า Florence Nightingale เนี่ยมองไปมองมาเนี่ยกลายเป็นเหยื่อของสื่อมวลชนอังกฤษในการโหยหาคนที่เป็นซีเลบ ในช่วงที่อังกฤษมีแต่ข่าวร้ายคือสงครามไครเมียซึ่งทหารอังกฤษนี่สูญเสียมากเลยสื่อมวลชนก็ต้องหาคนที่มีภาพที่ดีทำให้คนอังกฤษมีความหวังเขาดูไปดูมาก็ได้
อ่า
Florence Nightingale เนี่ยมาเป็นคนที่ถือว่าเป็นตัวแทน
จุดประกายความ
จุดประกายความหวัง
หวังบ้าง
ทำให้เห็นมองสงครามในแง่ดีบ้างนะครับ นี่ก็เป็นสิ่งที่มองย้อนกลับไปนะครับมันก็ถูกเปรียบเทียบกับบทบาทของสื่อปัจจุบันนี้ที่ต้องพยายามหาซีเลบนะครับสมัยนั้นก็มีเพราะว่า สงครามไครเมียนั้นเป็นครั้งแรกที่สื่อเนี่ยเกาะติดรายงานข่าวอย่างใกล้ชิดเหมือนกับทุกวันนี้แหละนะครับ
ต่อมานะครับช่วงประมาณ สงครามโลกครั้งที่สอง โดนถล่มอยู่ถึง250วันถึงได้ยอมแพ้ยอมจำนนเพราะว่าพังไปทั้งเมือง ทำให้หลังสงครามเมืองนี้ได้สถานะเป็นเมืองวีรบุรุษของสหภาพโซเวียตซึ่งก็มีอยู่ไม่กี่เมืองนะครับเมืองวีรบุรุษก็อย่างเช่นมินสก์เคียฟ
ครับ
มอสโกอะไรเงี้ยนะครับเราก็จะเห็นถ้าเราไปตามที่ต่างๆเราก็เห็นเป็นรูปตรา
ครับ
คล้ายๆตราเลนินอะไรเงี้ยเป็นรูปดาวนะครับเขาเรียกว่าเมืองวีรบุรุษ
ครับ ครับเรามาอยู่ที่นี่วันนี้นะครับเราสัมผัสบรรยากาศก็สามารถที่จะบอกได้ว่า ชีวิตของคนที่นี่ก็ยังดำเนินไปตามปกตินะครับอาจจะมี
ใช่
การประท้วงหรือว่ามีการชุมนุมเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มบ้างนะครับ แต่ว่าก็ไม่มีอะไรที่มันน่ากลัวครับเพราะว่าคนที่นี่ส่วนใหญ่อย่างที่บอกนะครับก็เป็นคนเชื้อสายรัสเซีย แล้วก็ไม่มีอะไรที่จะคัดค้านกันที่รัสเซียจะผนวกแคว้นไครเมียไปเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียนะครับอาจจะมีชาวยูเครนบ้างที่ไม่ค่อยเห็นด้วยนะ
ใช่แต่ว่าก็เป็นส่วนน้อย
แต่ว่า ไม่ก็มีปากมีเสียงหรอกเพราะว่าเป็นคนส่วนน้อยที่นี่นะครับเพราะฉะนั้น ชาว บ้านที่นี่ก็มีความเชื่อนะครับว่าสักพักหนึ่งสถานการณ์ก็คงจะกลับไปเป็นปกตินะครับแล้วก็ที่นี่ก็จะกลับกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นที่นิยมของ คนยูเครนคนรัสเซียแล้วก็ประเทศอื่นๆแถบนี้นะครับ
ครับ